สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนน้องสุบอนเบิ่งพ่อใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่หลังที่บ่กินข้าวบ่ได้หลายมื้อแล้วพี่น้องจ๋ามื้อนี้แปลว่าบังคับให้กินค่ะ เด้ กินกับผักพี่น้องผักบักหลายนะมึงแน่น่ะ เบิ่งผักบักหลายเหลือส่ำนี้พี่น้องจ๋า ก็ ให้เพิ่นกิน หลายๆเด้อพอเด้อ สู่อันนี้น้ำพริกไอ้ ลาบปลาดุกค่ะไข่เจียวเฮ็ดให้เพิ่น ผักต้นหอมดองค่ะ ส่ำนี้ล่ะให้กิน กินผักกินได้หลายพอ สู้เว้ย แดดส่องพี่น้องทั้งพุ่น แดดส่องเส้นหา <laughs> แดดส่องเส้นหาพ่อใหญ่ สู้ๆกินเอาแห้งพอเอ้ยมื้อแลงนอนพักผ่อนมื้อบ้านแล้วกินข้าวบ่ได้พี่น้องเมื่อย3มื้อเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เมื่อยมื้อที่4แล้วนี่
มีแห้งนี่เด้ สามมื้อนี้
3มื้อนี้เนาะ กินข้าวบ่ได้พร้อมในห้องเดืองน่ะ
กลางคืนกินมันไม่ได้กินเลยกูวันนี้เด้
ไปฉีดยามีแห้งฉีดน้ำเกลือกับ เมื่อยคือเก่าเนาะพ่อ นั่นเป็นสีดำๆว่าน้องฝนปิดประตูหน้าต่างนี่มันส่องใส่หน้าพ่อใหญ่น่ะ ปิดหน่อยประตูใหญ่น่ะเออ
อันนี้มันต้องเป็ดสอง
โอ้มันส่องอันน้อย กินสูเอาแห้งพี่น้องเอ้ย ผักนี่เดี๋ยวเพิ่นกินพี่น้องเอ้ยผักกำหนึ่ง10 บาทเด้อซ้ำนี่นี่ ให้เรากินเพราะว่าอันนี้อันพี่น้องสิบอกให้ฟังเด้อภาษาไทยเรียกผักกาดเหินภาษาอีสานเรียกผักกาดเห็นภาษาลาวเรียกผักกาดตดเด้อพี่น้องเด้อผักกาดตดอันนี้ค่ะ ผักกาดหินนั่นแหละค่ะบ้านภาษาลาวเอิ้นผักกาดตดเด้อพี่น้องเด้อ บ้านแพรวาเอิ้นผักกาดตดค่ะ น้องฝนก็เอิ้นผักกาดตด ภาษาไทยเรียกผักกาดเหิน ภาษาอีสานเรียกผักกาดหิน ภาษาลาวเรียกผักกาดตดพี่น้องจ๋า กินให้เบิดกำกืน ก็โอ้ผลน่ากินพี่น้องกินผัก ทายก็ยากพี่น้องจ๋าเลยว่าอันพ่อใหญ่กินผักแน่ว่ะ สิมืดๆดำๆแม่จักหน่อยเด้อแดดส่องหน้าแล้ว พอเบิ่งกล้องจะข้าวดูก็สิอันนี้นะเอามือลง หน้าจอมันเนาะ เบิ่งกล้องจะได้จะเก่างอกแงก เอาเบิ่งกล้องสิถ่ายหน้าปกนี่นะเอา1 2 3ตา <laughs> ตานัวบ่ได้พี่น้องจ๋า ผักเต็มเลยนี่ เฮ็ดไข่เจียวให้3ไข่เด้น่ะ บังคับให้กินให้เบิด แปลว่าอิ่มไปแล้ว นี่แปลว่ากินผักให้ก้านมัน ผักกาดหินผักกาดตดนี่ แพรวาถ่ายทางตั้งเด้อจ้ะ เพราะว่าอันนี้แดดส่องผุนมืดคือเด้ เอาให้หมาเจาะใช่ปะ
ครับ
หมดเด้อพี่น้องจ้าโอ้ยแปะแปะตุ้มแปะขอบใจได้หลายพ่อใหญ่เอ้ย กินเพื่ออยู่เด้อพอเด้อ อันนี้กินเพื่ออยู่ที่แท้จริงค่ะ แปลว่าอยู่เพื่อกิน <laughs> อยู่เพื่อกินเท่าอ้วนคือตุ่มนี่
อันนั้นดิ
งามจ้ะ ยิ้มเลยนะ สวัสดีพี่น้องติ เอาจบคลิปจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เพียงเด้อพ่อใหญ่กินข้าวอิ่มแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งทองให้เราปอกกันจักหน่อยเลยพี่น้องจ้า เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระบ่กินผ้าเนาะน้องแต่เขาบ่กินไปว่าเขาบ่ความจะได้รู้เรื่อง ก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้ได้จ้ะเอาผลเอาไปนี่เด้อ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็